จากขอ อัญเชิญท่าน ให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชละพละวิสะเมและขออัญเชิญเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้องเฮวผา อโรคเยนะสุเขนะจา อีสานัสมิงยัก ขาจักมหาราชาทิสาภาคี อโรคย มิ ตรุวันนาคาหะเล เคหวัทุมนิเกเต อุม มาจายันตุเทวา ชละพละวิสเม ยักขคันทัพ เม พุทธังชีวิตังยมิพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ นะโปรดอกไม้โปรไฟข้างหน้าเลยนะครับ ครับ ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยานสุชยมังคะเลอปรมุโตจาสุยิทังพระมจาริสุปาทากินังปาทากินังปณิทิเตปาทากินาปาทากินานิกัตตวานลพันตัตเท ปะทาคิ เน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะสิทธิภวัน
วันนี้ ด้วยปราสาทช่างปี่ เป็นอโรคยาสาร หรือเป็นโรงพยาบาลในสมัยก่อน ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้สร้างขึ้น จำนวนทั้งสิ้น 201 แห่ง ซึ่งมีอายุราว 834 ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาพระ ไภษัชครุไวฑูรย์ประภา พระพุทธเจ้าผู้ทรงการแพทย์ ตามประวัติอโรคยาสารแห่งนี้ มีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ประมาณ 80 คน ดังนั้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชุมชนแห่งนี้ และส่งเสริมพัฒนาปราสาทช่างปี่ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางโบราณสถานเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปี่ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลช่างปี่ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ข้าราชการและประชาชนตำบลช่างปี่ จึงได้กำหนดจัดงานสืบสานงานปราสาทช่างปี่ในวันที่ 1 เมษายนของทุกๆปี ซึ่ง อโรคยาน ซึ่งแสดงเรื่อง ชุดช่างปี่อโรคยาสารมนตราศิลาขอม การจัดงานสืบสานปราสาท
ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอศรีขอรภูมิ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางต้องขอขอบพระคุณไว้เป็นเบื้องต้น ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นตลอดจนพี่น้องประชาชน และท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านปริญญากรวยทองท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและพี่น้องที่เคารพนะครับว่า รวมทั้งพิธีกร ที่ท่านบอกว่า รองผู้ว่าการจังหวัดให้เกียรติท่านที่จริงผมอยากจะกราบเรียนว่าท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านอรรถพรสิงหวิชัย ซึ่งวันนี้ท่านกราบคำขออภัยผ่านผมมาฝากยังท่านทั้งหลายได้รับทราบ
ระองค์อัปสรา แช่มช้อย รำไร ร่อนโสภา เรา เป็น เมืองอัปสรา ดังเทพแปลงจำแลงมา ไอ ตอน ชะมอยชะไม ใคร ต่าง ยา สองผิดแผล มากมวลเห็นเด่นซ้อน แลสลาง ร่างนภา